ครับเป็นการรายงานสดจากหน้าเทศบาลนครอุบลราชธานีนะครับ
ฝ่ายพระมหาชนกกุมารเมื่อทราบว่าเรือต้องจมแน่แล้วก็เสวยอาหารจนอิ่มหนำทรงนำผ้ามาชุบน้ำมันจนชุ่ม
ผมว่าจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ เหมาะสมมากในการที่จะชม งานแห่เทียนในแง่ของความ ยิ่งใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นจุดสามแยกที่เชื่อมต่อ
แล้วนำมานุ่งอย่างแน่นหนา
ถนนสองเส้นเข้าหากันระหว่างหน้าเทศบาลนครอุบลราชธานีหน้าโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีนะครับ
ครั้นเมื่อเรือจมลง เราพ่อค้ากะลาเสือเรือทั้งปวงก็จมน้ำ
ทั้ง 3จุดนี้ครับเราจะสามารถแพนกล้องได้อย่างสบายครับ
กลายเป็นอาหารสัตว์น้ำไปหมดแต่พระมหาชนกกุมาร
กับเช้าวันที่ 9 กรกฎาคม 2560 ครับ
ทรงมีกำลังจากอาหารที่เสวยมีผ้าชุบน้ำมัน สัตว์น้ำและช่วยให้ลอยตัวในน้ำได้ดี จึงทรงแหวกว่ายอยู่ในทะเลได้นานถึง7 วัน ฝ่ายนางมณีเมขลาเทพธิดาผู้รักษามหาสมุทรเห็นพระมหาชนกกุมารว่ายน้ำอยู่เช่นนั้นจึงลองพระทัยพระมหาชนก
นี่เป็นเทียนโบราณนะครับ
ใครน้อว่ายน้ำอยู่ได้ถึง7 วัน
แล้วก็เทียนโบราณปีนี้ดูเหมือนว่าจะมีความสวยงามมากกว่าปีที่ผ่านมานะครับ
ทั้งที่มองไม่เห็นฝั่ง จะทรงว่ายไปทำไมกัน
ความลงตัวของการออกแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของสัดส่วนไม่ว่าจะเป็นเรื่องขององค์ประกอบความประณีตของฝีมือนะครับ
พระมหาชนกทรงตอบว่า ความเพียร ย่อม มีประโยชน์
ปีนี้ ถ้าที่ดูมาแล้วน่าชมเชยมากว่าทำได้สวยงามมากของแต่ละอำเภอนะครับ
แม้จะ มองไม่เห็นฝั่ง เรา ต้องว่ายไปให้ถึงฝั่งสักวันหนึ่ง นางมณีเมขลากล่าวอีกว่า
มหาสมุทรมันกว้างใหญ่นัก ท่านจะพยายามว่ายสักเท่าไรก็คงไม่ถึงฝั่ง คงจะต้องตายเสียก่อนเป็นแน่
ภาพที่มองเห็นนี้เป็นภาพอยู่ตรงหน้าโรงเรียน
พระมหาชนกทรงตอบว่าคน
อนุบาลอุบลราชธานีด้านหลังนะครับ
ที่ทำความเพียรนั้น
เป็นถนนที่เชื่อมอยู่ตรงกลางระหว่างวัดทุ่งศรีเมือง
แม้จะต้องตายไปในขณะที่กำลัง
และก็โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีครับ เราจะแพนกล้องไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ทำความเพียร พยายามอยู่ ก็จะไม่มีผู้ใด มาตำหนิติเตียนได้ เพราะ
เทียนประเภทนี้เป็นเทียนประเภทติดพิมพ์นะครับ
ได้ทำหน้าที่เต็มกำลังแล้ว
เป็นของวัดบูรพา
นางมณีเมขลาถามต่อว่า
ซึ่งการแห่เทียนครั้งนี้เราจะแบ่งเทียนนี้ออกเป็น3 ประเภท
การทำความเพียรพยายาม
ติดพิมพ์แกะสลักแล้วก็
โดยมองไม่เห็นทางบรรลุเป้าหมายนั้น
เทียนโบราณนะครับ
มีแต่ความยากลำบาก
นี่คืออีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดกึ่งกลางเลยนะครับ
อาจถึงตายได้ จะต้องทำความเพียรพยายามไปทำไมกัน
พระมหาชนกทรงตอบว่า แม้จะรู้ว่า
นี่คือบริเวณหน้าเทศบาลนครอุบลราชธานี
สิ่งที่เรากำลังกระทำนั้น
ตอนนี้ผมถ่ายทอดสด
อาจ
เป็น UBON TV ไลฟ์โดยทดลองใช้อุปกรณ์ 2 ชุดนะครับ
ไม่สำเร็จก็ตาม ถ้าไม่เพียรพยายาม
คือของระบบ Android และก็
แต่กลับ
iOS นะครับ
หมดมานะเสีย แต่ต้น
ระหว่างทางด้านตัว iPad และก็ตัว Galaxy
ย่อมได้รับ ผลร้าย
เราพบว่า
ของความ
คุณภาพของภาพที่ออกมาแล้วดูเหมือนว่าตัว Apple หรือว่าตัว
เกียจคร้านอย่างแน่นอน
iPad
ย่อมไม่มี
จะมีคุณภาพที่ดีกว่าในการถ่ายทอด
วันบรรลุเป้าหมาย
และก็ผมใช้ซิม 2 ตัวก็คือระหว่างเป็นของ
ที่ต้องการ
True
บุคคล
และก็ของ dtac นะครับ
ควรตั้ง ความเพียร
ยอมรับว่าของ
พยายาม
iPad นี่คือใช้ของ True นะครับ
แม้สิ่งนั้น
การถ่ายทอดสดมีความต่อเนื่องมากทีเดียว
อาจจะไม่สำเร็จก็ตาม
ในขณะที่ตัว Galaxy ที่ผมใช้ถ่ายทอดนั้นเป็นตัว
เพราะ เรามีความพยายาม
ของ dtac นะครับ
ไม่ ละความตั้งใจ
จะมีสัญญาณขาดหายครับ
เราจึง ยังมีชีวิต
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับอยู่ที่ด้านหน้าของเต็นท์กองอำนวยการนะครับ
อยู่ ในทะเล นี้
บรรยากาศก่อนที่จะมีการเริ่มงานเวลา 8:30 น.ซึ่งถ้าเผื่อใครที่จะชมการถ่ายทอดสดนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านนะคะจากชุมแพ
จะมีการถ่ายทอดสดทั้งวิทยุและก็โทรทัศน์นะครับและก็เคเบิลทีวีของท้องถิ่นเรานะครับ
นะคะ วันนี้ที่เดินทางมา เที่ยวชมงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของเรา
โดยจะเริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา
150 ท่านด้วยกันนะคะยังไงก็ตอนนี้สมาชิกอยู่ตรงไหนนะคะ
วิทยุจะเริ่มถ่ายทอดตั้งแต่เวลา 8:30 น. นะครับ
บอกว่ามาถ่ายรูปรวมกันหน่อย
ส่วนทีวีจะเริ่มถ่ายทอดตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
เอาตัวที่มาก่อนก็ได้นะคะจาก
ตอนนี้ผมเดินมาจากทางด้านแกะสลักมาถึงตัวติดพิมพ์นะครับ
ชุมแพนะคะขอคณะกรรมการหมู่บ้านนะตำรวจท่องเที่ยวเราช่วยมาเป็นบรรยากาศทางด้านหลังให้กับคณะด้วยค่ะ
วัดนี้คือวัดพลแพนครับ วัดพลแพนนะครับ ในแง่ของการจัดทำนะครับแต่ละวัดนั้นจะมีต้นทุนถ้าเผื่อเป็นเทียนขนาดใหญ่จะใช้ต้นทุนอยู่ประมาณ 700,000 ถึง 800,000 บาทนะครับ แต่ว่า 700,000 ถึง 800,000 บาทนี้เขาจะสามารถนำเอาเทียนเดิมมาใช้ได้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับก็จะสามารถลดต้นทุนการผลิตได้
ตอนนี้นะคะคณะกรรมการนะคะ
แล้วก็ปัจจุบันนี้ช่างเทียนของเรานะครับ เวลาซื้อเทียนนั้นเนื่องจากว่าเทียนที่อุบลเราราคาค่อนข้างจะแพงเพราะฉะนั้นช่างเทียนจะนำ
ชุมชนจาก ชุมแพ นะคะมาศึกษาดูงานนะคะ
เงินนี้ไปซื้อเทียนนะฮะจากทางด้านประเทศเพื่อนบ้านเราคือสปป.ลาวที่มีราคาถูกกว่านะครับ นี่เป็นเทียนขนาดใหญ่เลยนะครับขนาดใหญ่ เวลาที่กรรมการตัดสินนะครับกรรมการตัดสินจะดูจากองค์ประกอบของการออกแบบนะครับสัดส่วนของ ต้นเทียนนะครับและก็องค์ประกอบอื่นๆและก็รวมถึงความสวยงามความประณีตของฝีมือด้วยและก็ความคิดสร้างสรรค์นะครับซึ่งเมื่อคืนนี้ดูเหมือนว่ากรรมการจะมีการประชุมตัดสินกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะครับ และเวลาตัดสินในแต่ละปีนะครับก็จะมีความเห็นที่แตกต่างกันบางวัดก็ประท้วงไม่ยอมรับการตัดสินนะครับบางทีก็แห่กลับบ้านเลยนะครับไม่ ครับก็คือยอมรับกติกานะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันกรรมการก็ไม่ได้มีเพียงแค่คนเดียวแล้วครับมีหลากหลายมากในการร่วมกันตัดสินกรรมการแต่ละคนจะต้องเดินเข้าไป เทียนที่เราจะชมต่อไปนี้นะครับจะเป็นเทียนขนาดใหญ่ประเภทแกะสลัก ซึ่งถือว่าเป็นอภิมหาเทียนทีเดียวครับ อย่าลืมว่าปีนี้ครับมี เทียนที่เข้าร่วมขบวนทั้งหมดประมาณ55ขบวนนะครับ55ต้นครับมีทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็ก ว่ากันว่า งบประมาณในการจัดทำประเพณีเทียนพรรษาเฉพาะทำต้นเทียนครับประมาณ100ล้านบาทครับ ยังไม่นับขบวนแห่นะครับที่ตามมาด้วยนะครับเงินใช้จ่ายค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ เงินสะพัดไม่ต่ำกว่า200ล้านครับ ครับนี่คือเทียนประเภท แกะสลักนะครับ ปีนี้ที่มีความแตกต่างเกิดขึ้นกว่าปีที่ผ่านมามีหลายเรื่องด้วยกันโดยเฉพาะในส่วนของเนื้อหาของการแกะสลักหรือว่าการติดพิมพ์นะครับนั่นคือแต่ละวัดจะต้องมีการจับฉลากว่าวัดของตัวเองจะได้เนื้อหาเป็นเรื่องราวของทศชาติ ในช่วงไหนนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด10ทศชาติแล้วก็จะต้องเอาโจทย์ที่ตัวเองจับฉลากได้นั้นนะครับนำไปแกะสลักหรือติดพิมพ์ให้สอดคล้องกับเนื้อหาที่ตัวเองจับฉลากได้ครับนี่คือความแตกต่างที่เกิดขึ้นมานะครับ แต่ถามว่า ถ้าที่ผมดูแล้วนะครับ มีความต่างจากปีที่ผ่านมาหรือไม่ผมก็ยังไม่เห็นความต่างนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมยังไม่ได้ดูแบบชัดเจนดูละเอียดนะครับเป็นการดูแบบคร่าวๆ แต่ว่าเราดูแล้วก็ยังคงเป็นเนื้อหาเดิมๆอยู่นะฮะ อันนี้เป็นวัดหนองบัววัดเดชอุดมนะครับวัดเดชอุดม งานแห่เทียน พรรษาเดิมทีจะเป็นประเพณีของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแล้วก็ปีพ.ศ. 2500 นะครับ 2521 ปรากฏว่าทางด้านททท.เริ่มจับงานแห่เทียนพรรษาของอุบลเรานี้ให้กลายเป็นเทศกาลและก็เป็นการดึงดูดการท่องเที่ยวครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นมา งานแห่เทียนของเราก็เริ่มปรับเปลี่ยนไปจากงานเทศกาลแห่เทียนกลายเป็นประเพณีการท่องเที่ยวส่งเสริมการท่องเที่ยวพูดง่ายๆว่าเราส่งเสริมให้เอาวัฒนธรรมนะครับเข้ามา เป็นตัวจูงใจให้คน ออกจากบ้านมาท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นเพราะเชื่อว่าการท่องเที่ยวจะทำให้เงินสะพัดมากยิ่งขึ้น จากข้อมูลของไทยรัฐบอกว่านะครับ จากข้อมูลของไทยรัฐบอกว่าเงินที่สะพัดอยู่ที่อุบลเราในช่วง1เดือนที่1เดือนคือเดือนกรกฎาคมนี้น่าจะมีเงินหมุนเวียนอยู่ไม่ต่ำกว่า200ล้านบาทครับ แล้วก็จากการสำรวจของททท.นะครับพบว่าจังหวัดอุบลราชธานีเรา เป็น1ใน10จังหวัดที่มีคนมาท่องเที่ยวและก็นิยมค้างคืนมากที่สุดนะครับอยู่อันดับ8ของประเทศไทยครับ จะว่าไปแล้วโรงแรมอุบลเรานะครับจะมีการเต็มเพียงแค่ปีละครั้ง2ครั้งนะฮะก็คืองานแห่เทียนพรรษาซึ่งมีการจองล่วงหน้าจากทัวร์ต่างๆถ้าเผื่อเราดูจากตัวเลขที่เข้ามาท่องเที่ยวนะครับ คนอุบลถ้าเผื่อชาวต่างประเทศชาวต่างจังหวัดมาท่องเที่ยวบ้านเราก็จะพักอยู่ที่อุบลนี้ประมาณ 2-3 วันด้วยกัน เมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นเทียนขนาดใหญ่นะครับ เราไปดูที่วัดพระธาตุหนองบัว วัดพระธาตุหนองบัวนี้นะครับจะเป็นวัดที่เป็นแชมป์มาเกือบทุกสมัยครับ เป็นแชมป์มาเกือบทุกสมัย คำว่าเป็นแชมป์นี่ไม่ได้อยู่ที่วัดนะครับอยู่ที่ช่างแกะสลักมากกว่าครับว่าช่างแกะสลักคนไหนไปอยู่ที่วัดไหนครับแล้วก็ค่าตัวนี้เท่าไหร่นะครับ แต่ว่างบประมาณของการทำเทียนที่ว่า 7-8 แสนนั้นนะครับไม่ได้เป็นเงินที่วัดออกเองนะครับแต่ว่าเป็นเงินที่ได้รับจากการบริจาคเป็นเงินอุดหนุนจากภาครัฐที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็เงินจากสปอนเซอร์ของภาคเอกชนที่มาขอ ลงในส่วนของงานแห่เทียนด้วยโดยขอมีป้ายชื่อนะฮะ เพราะฉะนั้นเงินที่จ่ายนี้ก็คือเป็นเงินที่ได้รับจากอุดหนุนจากหลายภาคส่วน ไม่ได้เกิดจากทางด้าน เงินของวัดแต่ประการใดนะครับ ค่าใช้จ่ายในการดูแลช่างที่มาทำเทียนนะครับ ในช่วงเวลา2 เดือน 3 เดือนนี้นะครับ ว่ากันว่ามีค่าใช้จ่ายตกอยู่ที่ประมาณเดือนละ 100,000 ครับ ถ้าเผื่อทำ3 เดือนก็คือมีค่าใช้จ่ายดูแล คนที่มาช่วยทำเทียนนี้ประมาณเกือบ 300,000 บาทครับ นี่คือความอลังการนะสังเกตดูความละเอียดของการแกะสลักนะครับสังเกตดูนะครับ การแกะสลักที่มีฝีมือประณีตมากสะท้อนถึงทักษะของช่างได้เป็นอย่างดีนะครับ นอกจากจะดูมีฝีมือประณีตแล้วตัวที่เราโชว์ที่เห็นนี่ฮะ ที่เห็นนี้เป็นเพียงแค่องค์ประกอบของเทียนนะครับ แต่ว่าน้ำหนักของการให้คะแนนนั้นนะครับเขาจะให้อยู่ที่ตัวลำต้นเทียนนะฮะความสูงความสวยงามประณีตและก็องค์ประกอบเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่ง นี่คือตัวอย่างของการที่ภาคธุรกิจนะครับได้ใช้เงินส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็เก็บภาพนี้เหมือนเป็นงาน CSR ครับ บิ๊กซีร่วมสืบสานงานประเพณีแห่เทียนนะครับ อย่างนี้แหละครับเขาก็มีการบริจาคเงินให้แก่วัดนี้ก็คือวัดพระธาตุหนองบัวแล้วเขาก็จะนำ เอาเงินเหล่านี้ครับไปใช้ประกอบในการจัดทำแกะสลักต้นเทียนครับ เราดูความยิ่งใหญ่นะครับผมจะแพนกล้องให้ดูนะครับตั้งแต่หัวขบวนนะครับ นี่คือความยิ่งใหญ่นะครับ เป็นความยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมากด้วยคือไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวแต่ว่าฝีมืออลังการด้วยครับผม ทำไปทำมาดูเหมือนว่าต้นเทียนครับจะเล็กกว่าองค์ประกอบอีกครับไฮไลท์ของงานแห่เทียนไม่ใช่ต้นเทียนอีกต่อไปกลายเป็นองค์ประกอบของ ต้นเทียนครับ ดูสิครับครับ แล้วเขาต้องใช้เวลาในการแต่ก็ใช้เทียนนี่กี่มากน้อยทั้งเทียนเก่าและเทียนใหม่นะครับเอามาผสมผสานกัน ว่ากันว่าในการทำต้นเทียนแต่ละต้นจะต้องใช้เทียนนี้ประมาณ2ตันถึง3ตันก็คือ 2,000 กิโลถึง 3,000 กิโลครับและกิโลหนึ่งถ้าเผื่อซื้อจากฝั่งลาวนะครับกิโลกรัมละ190 บาทถึง200 บาทถ้าเผื่อซื้อจากฝั่งไทยเทียนของบ้านเรากิโลกรัมละประมาณเกือบ300 บาทครับแพงกว่ามากเพราะฉะนั้นช่างเทียนก็จำเป็นต้องไปซื้อเทียนจากประเทศเพื่อนบ้านของเรามาทำงานนี้ครับ เท่ากับว่าเราเอาเงินนี้ไปแต่ว่าเขาทำอย่างนั้นเขาก็สามารถลดค่าใช้จ่ายได้ประมาณ 50,000 บาทได้นะครับ จากทางด้านวัดพระธาตุหนองบัวนะครับเราไปต่ออีกวัดหนึ่งครับ วัดนี้เป็นวัดที่ทำมาอย่างต่อเนื่องประมาณ3 ปีแล้วเป็นเทียนทองคำคำว่าเทียนทองคำคงไม่ได้หมายความว่าเอาทองคำมาทำเป็นต้นเทียนทั้งเล่มนะฮะแต่ว่าคงจะเป็นลักษณะของเอาทองคำมาฉาบต้นเทียนพรรษาครับนั่นคือทางด้านอบต.กุดลาดครับ ปีนี้นะครับ มีเทียนทองคำอยู่ตรงกลางนะครับ และก็มีเทียนองค์ประกอบนะครับเป็นเทียนสีดำเหมือนกับเป็นการไว้อาลัย รัชกาลที่9นะครับเป็นคงจะเป็นการสื่อนัยยะเช่นนั้นนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าตอนนี้องค์ประกอบเข้าข่ายเป็น งานแห่เทียนคือไม่ใช่งานโชว์แล้วนะครับเป็นงานแห่ประกวดเลยนะครับ และสังเกตดูว่าทุกวัดจะคล้ายๆกันคือจะเริ่มต้นจากทางด้านพญาครุฑบ้างหรือว่านาคบ้างนะครับเป็นความเชื่อของคนอีสานบ้านเราผูกพันกับวรรณกรรมท้องถิ่นนะครับ ครับนี่คืออบต.กุลลาดนะครับ ใช้ทองคำมาโอบล้อมตัวต้นเทียนพรรษา ไม่รู้ว่าใช้ทองคำนี้ไปกี่บาทนะฮะ มูลค่าก็หลายแสนทีเดียวครับ นี่ก็เป็นอีกมิติหนึ่งของความพยายามที่จะปรับเปลี่ยนรูปแบบของเทียนพรรษานะครับให้มีความแตกต่างไปในแต่ละปี เพราะว่าปัจจุบันนี้ททท.นะครับได้มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวงานแห่เทียนไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะที่อุบลราชธานีเรานะครับ ยังมีการส่งเสริมไปอีก4จังหวัด5จังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นโคราชไม่ว่าจะเป็นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาไม่ว่าจะเป็นสุพรรณบุรีอุบลราชธานีนะครับเพราะฉะนั้นททท.ตอนนี้ก็ ต้องใช้จ่ายงบประมาณในการดูแลแต่ว่าททท.ก็ทำดีนะครับคือแต่ละจังหวัดที่ส่งเสริมนั้นเขาจะให้มีคอนเซ็ปต์ที่แตกต่างกันไม่ซ้ำซ้อนกันเพื่อที่จะเป็นการสร้างแรงจูงใจ ให้คนไปท่องเที่ยวนี้เห็นความแตกต่างที่เกิดขึ้นครับ ครับนี่คืออบต.กุลลาดนะครับ ถ้าเผื่อพูดถึงองค์ประกอบนะครับก็ เรื่องราวอาจจะมีน้อยกว่าวัดอื่นนะฮะ แต่ว่าที่เป็นไฮไลท์คือเทียนทองคำนะฮะ เราไปต่อนะครับ ไปต่ออีกวัดหนึ่งวัดศรีอุบลรัตนารามนะครับ วัดศรีอุบลรัตนารามนี้เป็นวัดสายธรรมยุต แห่งที่สองของประเทศไทยนะครับ วัดธรรมยุตแห่งแรกของประเทศไทยคือวัดสุปัฏนารามวรวิหารซึ่งปัจจุบันนี้ก็เป็นพระอารามหลวงนะครับส่วนวัดศรีทองนี้เป็นวัด ธรรมยุตแห่งที่สองของประเทศไทยนะครับ สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4ครับเดิมทีมีชื่อว่าวัดศรีทอง แล้วต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดศรีอุบลรัตนารามและก็มีการเฉลิมฉลองนะครับ ด้วยการสร้างอุโบสถคล้ายๆกับวัดเบญจมบพิตรนะครับ ครับนี่คือวัดศรีอุบลรัตน์ครับ เป็นไงครับยิ่งใหญ่ไหมครับ ผมว่าใช้เงินไม่ตกกว่า700,000แล้วครับงานนี้ครับ ความงามของเทียนพรรษานะครับ ขึ้นอยู่กับช่างเทียนที่ไปทำงานให้นะครับ แล้วก็ช่างเทียนก็จะมีค่าตัว ก็มีหลายระดับ ช่างเทียนก็ต้องมีการสร้างโปรไฟล์ที่ตัวเองให้มีผลงานติดอันดับ เป็นอันดับ1 2 3หรือว่าชมเชยเพราะว่าครั้งหน้านะครับจะได้สามารถต่อรองได้ครับ การแกะสลักนะครับจะต้องอาศัยความประณีตเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า ใช้ เครื่องมือเหล็กที่เป็นการแกะสลักเทียนนะครับ แล้วเทียนจะต้องเป็นเทียนเนื้อดีด้วย ครับ นี่คือวัดศรีอุบลรัตน์นะครับน่าจะเป็นเทียนขนาดใหญ่ครับ ถามว่าเทียนขนาดใหญ่เขาวัดยังไงครับเขาก็ดูจากความสูงครับจากองค์ประกอบนะครับเขาจะมีเกณฑ์อยู่ฮะว่า เทียนขนาดใหญ่ขนาดกลางขนาดเล็กนะครับวัดกันอย่างไรนะครับแล้วก็แบ่งประเภท เทียนบางประเภทนะครับคือทำออกมาแล้วไม่สอดคล้องกับองค์ประกอบที่เขาตั้งเอาไว้นะครับ ก็ทำให้มีปัญหาว่าสวยงามแต่ว่าแพ้การแข่งขันครับเพราะว่าองค์ประกอบไม่สอดคล้องกับ หลักเกณฑ์ที่ตั้งเอาไว้มีหลายปีที่วัดบางวัดประท้วงนะครับ ครับเราไปต่อนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับก่อนที่จะมีการแห่เทียนในวันนี้ครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็น สายบุญจุนกฐินนะครับทอฝ้ายเข็นน่าจะเป็นวัดชัยมงคลนะฮะวัดชัยมงคล คงจะเป็นลักษณะของการโชว์มากกว่าที่จะมาประกวดครับคงเป็นงานโชว์มากกว่านะครับ เป็นขบวนแห่นะฮะคงจะเป็นขบวนแห่นำหน้าเฉยๆครับแต่ว่าเอาคอนเซปต์ชูกฐินนี่มาเป็น ตัวเสนอคอนเทนต์ครับ วัดชัยมงคลจริงๆด้วยครับเห็นไหมครับ จะมีคำว่ากรุงเทพประกันชีวิตนะครับหรืออย่างเช่นมีคำว่าหนองโพไทยวัสดุสิ่งเหล่านี้คือไม่ได้มาติดตั้งฟรีๆนะครับมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในการดูแลวัดครับ ครับ โอ้ วัดชัยมงคลนี้ตีโจทย์แปลกๆนะครับ ปรากฏว่า ดูโจทย์แปลกๆนะครับ เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ครับ ถือว่าใหญ่มากนะฮะ ถือว่าใหญ่มาก ตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มทยอยเข้ามานะครับ ตรงนี้ได้รับความนิยมเพราะเป็นที่ร่มครับ ผู้ชมสามารถเดินชมได้อย่างสบายๆนะครับดูบรรยากาศนิดหนึ่งนะครับเป็นที่ร่มนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดินชมได้อย่างสบายๆนะครับ แล้วก็ดูอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับเดินชมแล้วก็ถ่ายรูปนะฮะ เท่าที่ฟังเสียงของประชาชนที่ เข้ามาแล้วก็พูดจากันนี้ดูเขาก็ชื่นชมนะฮะกับงานของเรานะครับ ชื่นชมอย่างมากครับ แล้วก็มีบางท่านก็ขับรถ นะฮะเข้ามาก็ได้รับการต่อว่าจากนักท่องเที่ยวนะครับ ครับนี่ก็เป็นครอบครัวหนึ่งนะฮะ ดูครอบครัวถ่ายเซลฟี่อยู่นะครับผม ครับผมนะฮะเป็นภาพที่น่ารักมากทีเดียวครับ สิ่งที่เรากังวลใจก็คือเรื่องราวของขยะนะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อคนมาท่องเที่ยวแล้วนี่ถ้าเผื่อทิ้งขยะกันคนละชิ้นนี่ครับก็หลายหมื่นชิ้นทีเดียวครับแล้วก็คนที่จะรับภาระนะครับก็คือเทศบาลเป็นพนักงานเทศบาลนะครับ อันนี้เป็นรางวัลชนะเลิศชุมชนคนทำเทียนนะครับปี59และปี60ครับ นะฮะวัดผาสุการาม
ไม่น้อง อัญชลีวรนตา
ถ้าเผื่อใครที่ชมนะครับ สามารถที่จะชมการถ่ายทอดสดได้นะครับ มีการถ่ายทอดสดทั้งที่เป็นวิทยุจากสวท FM 98.5 นะครับ โดยจะเริ่มถ่ายทอดบรรยากาศตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไป และขณะเดียวกันก็มีทางด้าน VR TV นะครับ ซึ่งเป็นเคเบิลท้องถิ่นของอุบลเรา ก็จะเริ่มถ่ายทอดเวลาประมาณ 9 นาฬิกานะครับ จนถึงเวลา 12 นาฬิกาครับ ครับ ผมคงจะจบการถ่ายทอดไว้เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปชมการถ่ายทอดอีกครั้งหนึ่งจากทางด้าน VR TV นะครับ สวัสดีครับผม ผมคงจะจบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวผมจะให้เห็นภาพยาวๆนะครับ เป็นลองช็อตนะครับ ตั้งแต่ท้ายขบวนไปจนถึงต้นขบวนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามการถ่ายทอดสดจาก UBON TV ของผมนะครับ ขอบคุณมากครับผม ครับนี่คือบรรยากาศในเช้าวันนี้นะครับ ที่ด้านข้างของบริเวณทุ่งศรีเมืองหน้าโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ